ไปปรากฏว่ามีคนขอซื้อ สิบ กิโล บอกว่าเอามาขายให้ได้ไหม ขอซื้อ สิบ กิโลขายกิโลเท่าไหร่ อยากได้มากเลยปูหินว่างั้นนะคะ เราก็เลยบอกว่าแม้กว่าจะจับได้นะคะท่านอาจารย์ต้นจับได้สามตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องให้ผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อ
อืม
ชื่อยายจูเนาะ
อือฮึ
โอ้โหเขาเก่งมากเลยเขาเขาเขาไล่ไล่จับปูได้เพราะว่าปูหินเนี่ย เร็วมากเลยนางเร็วยิ่งกว่าปูนาอีก
เร็วยิ่งกว่าใช่
เอาแล้ว
แล้ว
เราจะจับทำได้
แล้วผิวเขาเนี่ยมันจะเป็นหินค่ะ
อืมถูกต้อง
ที่เรามองไม่เห็นเนี่ยก็คือว่าผิวของเขาเนี่ย เวลาหินมันเป็นสีอะไรปูเนี่ย
จะกลมกลืนไปใช่ไหมคะอืม
จะกลมกลืนไปกับ เหมือนศิลาแลงเลย
อืม
พี่พี่ลุง
นั่นแหละน่าเห็นนะน่าสนใจ
เหมือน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 มันเหมือนศิลาแลงเลยเหมือนเหมือนหินเหมือนศิลาแลงเลยเนาะ
อืม
แล้วพวกเราก็เลยไม่รู้ว่า เอาแล้วปูหินมันอยู่ตรงไหนอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเออก็ต้องอาศัยน้ำใสแล้วก็น้ำที่ใสสะอาดแล้วเขาก็จะมองนะคะ
แต่เขากินได้ใช่ไหมคะ
กินได้ค่ะ
เขากินได้ตามธรรมชาติ
แล้วก็ราคาแพงด้วยนะคะ เห็นว่ากินแล้วก็ มีไม่รู้ว่าไขมันจะเหมือนปูนาเปล่านะไอความมันของมันหรือ
อืม
น่าจะแตกต่าง
อะไร โน่นนี่นั่นเราก็ไม่รู
เพราะว่าบ้ริบท เชิงไอ
เออใช่
ระบบนิเวศเขาอะต่างกัน
อ่า นั่นแหละค่ะ ทีนี้เราก็เลยว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูปูหินนะคะ จากการลงทริปของเราในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ